ข้าวเล่า ทำแบบนี้ได้ไงนมร้อน ฮะ ต่อไปตอนเย็นนี้อดข้าวเลยนะเราอ่ะ อดข้าวเลย กัดเก้าอี้อ่ะจะอยู่ด้วยกันได้ได้ไง ฮะ ทำไมดื้อจังเลยอ่ะ เผลอไม่ได้เลยนะ ทำลายข้าวของของเราอ่ะ ทำลายข้าวของเหรอ จะขอโทษไหม ฮะ จะขอโทษไหม สู้หน้าสิ สู้หน้า ไม่ต้องมาอยู่ใกล้เลย ดื้อตลอดเลย กัดรองเท้าเอ่ย กัดโต๊ะเอ่ย ฮะ กัดทุกอย่างเลยนะ กัดตลอดเลย ทำไม ดุแล้วไม่จำเลยอ่ะ ฮะ ทำไมดุแล้วไม่จำ ไม่ต้องมาตามง้อเลย รู้สำนึกไหมเนี่ย ฮะ